ครับสวัสดีครับช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการย้าย โดมครับผม โดมเจ้าแม่โสรภีตอนนี้ก็ย้ายไปเรียบร้อยแล้วครับผม วิวสวยมากครับ อันนี้ก็ปู่ผ่องครับผม เรียกมาเนาะ
อ่าใส่เสื้อสองสันสามสันคู่กันเลย หนาวครับ ขึ้นฮอดลูกหลานบ่นี่น่ะ หนามันนอน
ช่องป้าแตน Channel นะคะ เรา ใครมาเอ่ย
นี่นะครับ ตอนนี้มีวิวสวยมากครับผม ตอนนี้โดมก็ย้ายไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยยาพอง แนว จะแม่นจะจะแม่นเอามาน้ำหลายเอ้ย เอาไว้เขาเจ้าน้ำเน่เอาผู้เดียวเลย
ครับผมทิวทัศน์สวยมากครับ ตอนนี้ก็ย้ายไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ย้ายโดมไปโน่นครับ โดมเจ้าแม่โสรภีครับผม เดี๋ยวตามไปดูเนาะ ครับแอดจะพาไปดู โดมย้ายมาตรงนี้แล้วครับผม นี่แหละฮะ ข้างพระพุทธชินราชครับผม นี่แหละฮะ ข้างพระพุทธชินราช ย้ายมานี่ครับผม ทิวทัศน์สวยมากครับ นี่แหละฮะ ย้ายมาเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ ตั้งไว้ก่อนครับผม ยังไม่ได้เจาะเหล็ก ครับนี่แหละฮะ ย้ายมาตรงนี้ครับ ใกล้สะพานครับผม ใกล้กับสะพาน นี่ฮะ ย้ายมา ใกล้ พุทธชินราช ตรงนี้นะฮะ ย้ายมาตั้งใกล้กับพระพุทธชินราช ก็ย้ายมาเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ทิวทัศน์ก็จะสวยงามมากครับผม ปู่ ปาริจิตนาคาครับผม ทิวทัศน์จะสวยมากครับ ย้ายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลุงเขาก็ กำลังปรับพื้นที่ครับผม เนาะปรับพื้นที่ให้มันสวยงามครับผม ดอกไม้ประดับ ตกแต่ง อันนี้ก็เอาไม้มา ทิวทัศน์สวยมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจครับ ที่มาติดตามช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูครับผม
ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นสถานที่ที่
ครับทิวทัศน์สวยมากนะครับผม ครับ
ให้กับบ้างนะครับ เพราะว่า สถานที่นี้ก็อยู่ในช่วง เป็นการ บูรณะบูรณะเริ่มสร้าง สร้าง สร้าง เดิมที่ว่าจะอยู่แต่ตรงนี้พอเขาปลูกขึ้นมา แล้วก็เลยมีการปรับ ค่อยๆจัดค่อยปรับปรุงสถานที่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าที่เข้าทาง พยายามขุด ตลอดนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ตอนนี้โดมเจ้าแม่โสรภีก็ได้ย้ายไปเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ทิวทัศน์ก็จะสวยขึ้นมากครับผม โดมได้ย้ายไปโน่นแล้วเจ้าแม่โสรภีก็ ไปใกล้กับ พระพุทธชินราชครับผม ครับ ครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้น้อยนะครับผม ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ